สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่เราก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมใน EP ที่ 26 หรือตอนที่ 26 นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าจะเห็นการต่อสู้ของชามี่อะไรอย่างนี้ เนาะ แล้วก็ได้เห็นแบบทางด้านของพี่เพลิงสีชาติที่โดนโจมตีมาหนัก ถึงขั้นที่แขนอาจจะเสียแขนไปเลยมั้งถ้าได้ผมเดานะเพราะว่ามันยังไม่เห็นภาพอะไรที่ชัดเจนเลยบอกไม่ได้เนาะ แต่คาดว่าอาจจะเสียแขนไปนั่นแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมาใช้เวทรักษาอาจจะทำให้แขนงอกออกมาใหม่ได้ปะ นี่ไม่รู้นะอาจจะทำได้มั้ง นั่นแหละ แล้วก็ตอนที่เรารู้สึกว่าไอ้พวกนั้นจะมารุมจัดการแอสตาเนาะเพราะว่าเหมือนแอสตาจะเป็นตัวปัญหาที่พวกมันคิดไว้เลยแบบ จะมารุมกำจัดแอสตาก่อนเลยเงี้ยเนาะ แอสตาก็ท้ากลับไปเลยมาเลยมาเลย มากี่คนเข้ามา <laughs> อะไรประมาณนี้โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
静かになったな。鎮圧したのか。
ยังพี่
動けない。
<laughs> ไม่สนอะไรเลยชามี่ก็ อ๋อน้องคนนี้นี่นะ
お兄ちゃんたち大丈夫かな。
โอ้โหในโลก ช็อตนี่แม่งเสียวจริงว่ะโดนเนี่ย
<laughs> 面白い子。あの子後で解剖していい？
黙っていろ。
堅物だな。
何人来ようが何が起きようが全部跳ねのけてやろう。
โอ้โห
この数を前におかしくなったか。
<laughs> โห โอ้โห
<laughs> 往生際が悪いぜ。
<laughs> นี่ปากดีจังไอ้นี่แม่ง
小雪か。
あの方の言っていたアンチ魔法の小僧か。
โอ้นายท่านพูดถึงเหรอ
豪快さはお前の一番の武器だろうが、冷静さも持て。本当に魔法帝を目指すのならばな。
อ๋อ
冷静にむちゃくちゃします。炎魔法。
เฮ้ยพึ่งมันไหล โอ้โหเอาว่ะ
俺も混ぜんか、我がライバルよ。
เอาเลย
勝手に
คนเยอะกว่าย่อมดีอยู่แล้ว แม่งโคตรข้างเลยพวกนะ
こいつらは
เอาว่ะโหโคตรเท่
さっさと
เฮ้ยมึงก็พูดมากว่ะแม่ง โนเอลก็ไม่อยู่โอ้จบแล้วพวกนี้
そう簡単にこの私の仲間を殺せると思わないでくれる。
は失礼のないようにグリムワールの魔法でお相手しよう。
โอ้ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้เหรอ
魔法インマのね。
อืม ยามาโตะ น่าจะดุดพลังเวทป้องกันเงี้ย
激流を飲み込んで。
風創生魔法旋風竜巻
โอ้เวทลมว่ะโอ้โห ทะลุเลยว่ะ เอ้าจอดเลย
嘘。やめて。
โอ้ อะไรอ่ะ โอ้เชิดพวกนี้กลับมาแล้ววะ
よくもあんなところまで飛ばしてくれたな。
バカな、あの距離をこんなにも早く。
เออจริงทำไงวะ
全員で協力し戻ってきた。
โอ้
超複合魔法とでも言うべきか。
อ๋อประสานเวทอะไรกันหลายๆอย่างใช่ปะ
我ら9つの魔法騎士団はただ一つ、クローバー王国の平和のためにある。
อ๋อ
フエゴレオンさんほどの人がこんな。
おい、しっかりしろ。
เอ้าวิ่งก่อนเลย
このまま戦えばただでは済まない。
水銀魔法、銀の雨。
โอ้โห เป็นเมือก
裏魔道具特製プラスアルファ。
ฮะ อะไรอีกวะเนี่ย
あの魔道具は
เข็มฉีดยาไหมเหรออุปกรณ์เวทป่ะ อุ้ย เอ้าอัสตา
我らは白夜の魔が
อ่ะฮะ
クローバー王国を滅ぼすものだ。
เอาไปเพื่ออะไรวะเนี่ย แล้วมันเอาตัวอัสตาไปทำไมวะเนี่ย
助けないと。
ノエル、無理だ。
でも
残念だが移動先の
อ๋อ ฮะ เฮ้ย
今は王都の守りを固めるのが先決だ。フエゴレオンたちの様子はどうだ。
医療棟に連れて行ってもっと高レベルの医療魔法術を施さないと。
団長ともあろうものがざまあないな。
ป่าพวกมึงนี้ก่อนนะ
ソリド兄様、なんてことを。
我々は魔法騎士、勝たなければ存在する意味はない。だがソリド、戦いの場にいなかった我々はそれ以下だ。
โอ้ จริง ไม่ได้สู้มันก็พูดมาก
それ、周囲を固めるぞ。
はい姉さん。
団長と呼べ。
分かってます、団長姉さん。
<laughs> อย่างนั้นก็มีเขาหัวหน้านะ
クラウス、本部へ行き応援を呼べ。
はい。
アスタ。
แล้วสรุปมันออกมาไหนเนี่ย
ラデス、お前の勝手な行動で多大な迷惑を被ったぞ。被害が出たのは俺のおもちゃだ。お前らには関係ねえだろうが。
でもキャサリンは多分捕らえられたっぽいし。
知るか、あんなバカ。
その小僧は連れて行けないぞ。殺せ。
やだよ、アンチ魔法だよ。絶対僕の研究に。
จะเอาไปวิจัยเฉยเลย
あの場所に行けるのはあの方に認められた者のみだ。あの方が迎えに来る前に殺せ。
อ๋อนายท่าน
俺に殺させろ。そいつは俺のおもちゃにする。
<laughs>
やべえ、敵に捕まっちまってんのか。
あ、目覚ましたんだね。君も君のグリモワールも隅々まで調べられて、実験しまくられて、最後は解剖されて、脳の細胞の一つ。
โอ้ โรคจิตชิบหายเลย
こいつやべえ。動けねえ、逃げらんね
โอ้ขยับก็ไม่ได้เหรอ
俺によこせ。
や
待ってたよ。
ฮะ What the
魔法帝ユリウス・ノバ
โอ้เดี๋ยวบอกนะมันดักรอเหรอ
殺せ。
โห เอ้าเชิด หายไปสองในพริบตาเลยว่ะ
死んでもらったよ。
ฮ่า โอเค โอ้โห อะไรเวทคืออะไรเนี่ย
なんという力。これが魔法帝。
คนที่เก่งที่สุดในเมืองอะ
君たちなかなかの手だれのようだね。一人だけ生かしてあげるから投降しないかい？
โอ้โห โห หลบได้หมดเลย เวทอะไรเนี่ย
この人数だったらいけるかな。時間拘束魔法
เวทคุมเวลา
クロノスタシス。
โอ้ หยุดเวลาได้เงี้ยเหรอ
思いのほか弱ってたのかな。
โอ้โห
無限に続く一瞬の時を味わうといいよ。アスタ君、君とはなんだか縁があるみたいだね。
ครับ
はい、あんな強かった奴らを全員。
จริงเมื่อกี้มันโคตรตึงมือเลยนะพวกเนี้ย เวทเวลาเหรอน่าสนใจเลยนะ
目指しているんだろう、魔法帝。これは君がこれから越えねばならないことのほんの一部ですらない。立てるかい？
โอ้โห
うわー、魔法帝の力を前にして震えが止まんねえって。バカ野郎、震えるな、止まれ、負けん。
<laughs> เอาว่ะ
手助けはいらなかったかな。さて、そんな君たちに聞きたいことがあるんだ。
<laughs> อ่าฮะ
この石板と宝石は何だい？
โอ้ จำได้จำได้ตอนประมาณตอนที่เจ็ดตอนที่แปดปะ
君たちはこれを使って何をしようとしていたんだい？何か来る。
ฮะ
眩しい。
What the อันนี้คือหัวหน้าของมันแล้วเปล่าวะ โอเคโอเคโอเค ซึ่งตอนนี้ก็ ว้าวได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจริงแหละ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลย <laughs> โอเคอันดับแรกเราได้เห็นแบบ skill หรือความสามารถของไอ้พวกที่มาบุกเนาะอย่างเช่น มีคนที่สามารถใช้เวทต้นไม้อะไรได้บางคนใช้เวทเมือกอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นเนาะ แล้วก็คนที่ใช้เวทเมือกเหมือนจะมีอุปกรณ์เวทอะไรสักอย่างเนาะ ซึ่งให้ผมเดาคนนั้นจะเป็น นักวิทยาศาสตร์แล้วกันนะถ้าเกิด เรียกอย่างนี้เนาะนักวิทยาศาสตร์เพราะมันบอกว่าอยากได้ตัวอัสตาไปทดลอง อย่างงู้นอย่างนี้อยากทดลองกับกิมัวอัสตาทุกอย่างอยากผ่าอัสตาทุกเซลล์อย่างเงี้ย โคตรน่ากลัวเอาจริง <laughs> โคตรหลอน โอเคแล้วก็ เหมือนพวกนั้นจะจับตัวอัสตาไปแล้วเนาะแล้วก็นั่นแหละคือแบบแม่ง โหดนะพวกนั้นเก่งเก่งเลย นั่นแหละ แล้วก็ที่แบบแม่งประทับไอ้ที่แบบตกใจในอย่างตอนนี้คือแบบ พวกหน่วยอัศวินเวทมนต์หลายๆคนที่แบบแม่งมากันแบบแม่งโคตรเร็วอ่ะ คือประสานพลังเวทกันอะไรหลายๆอย่างมาแต่อย่างที่เขาบอกกันเมื่อกี้นะ เพราะว่าปกติพวกมันจะไม่ค่อยร่วมมือกันเนาะถ้าเกิดไม่ใช่ในหน่วยตัวเองไงเนาะ ก็เข้าใจ โอเค พอมาเสร็จแล้วก็ไล่ไอ้พวกที่มันมาบุกเมื่อกี้กลับไปได้เนาะแต่มันก็จับตัวแอสตาไปได้ ซึ่ง พอมันไปถึงปุ๊บมันก็เจอกับ จักรพรรดิเวทมนต์ที่ ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรตรงนู้นนะ ที่บอกว่ามีภารกิจพิเศษอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะแต่แบบ เอาง่ายว่าจักรพรรดิเวทมนต์ไปอยู่ตรงนั้นรอแล้วเนาะซึ่ง ก็ไม่รู้นะว่าไปได้ยังไงหรือว่าอาจจะสืบอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มั้งอาจจะไปดักรอพวกเนี้ย แล้วก็มีการปะทะกันเล็กน้อยซึ่งจักรพรรดิเวทมนต์แม่งโคตรโหดเลยคือไม่มีใครสามารถสะกิดโดนได้เลยโคตรเร็วเนี่ยปล่อยเวทอะไรไปก็หลบได้หมดอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ใช้เวทหนึ่งอย่างคือเวทเวลา ซึ่งอย่าบอกนะจักรพรรดิเวทมนต์ใช้เวท ควบคุมเวลาอะไรอย่างเงี้ย โคตรโกงเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ เวลาแบบไอการควบคุมเวลาอะไรเงี้ยแทบจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าโกงที่สุดแล้วมั้งในแต่ละเรื่องนะถ้าเป็นในการ์ตูนเนี้ยนะ การ์ตูนอนิเมะอย่างเงี้ย โอ้แม่งสุดจริงได้พลังมาเมื่อกี้แล้วเหมือนจะขังไอ้พวกนั้นไว้ใน อะไรห้องขังแห่งเวลาสักอย่างไว้เนาะ นั่นแหละ สุดๆจริงว่ะ โอเคได้เห็นพลังไปพอสมควรเนาะ โอเค แล้วก็ก่อนจะจบเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีใครสักคนอะที่แบบ พุ่งเข้ามาเนาะซึ่งเห็นแวบแรกผมนึกถึงหน้าพี่เพิงศรีชาติแต่ก็ไม่ใช่เป็นคล้ายๆเฉยนะ แล้วก็เหมือนมันจะใช้เวทอะไรสักอย่างปะอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็จบคลิปไป ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นหัวหน้าของไอ้กลุ่มแก๊งเมื่อกี้แหละผมว่า คงจะประมาณนี้เนาะตอนนี้เนาะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย